สวัสดีค่ะน้องชีวา
สวัสดีค่ะ
น้องชีวากำลังจะเดินทางไปไหนคะ
จะไปวัดไตค่ะ
<laughs> น้องชีวาและพ่อนายแม่นินน้องมุกดากำลังจะเดินทางไปวัดไตรสามัคคีนะครับ หรือว่าเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้องชีวาถึงวัดไตรสามัคคีแล้วค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ <laughs> น้องชีวาบอกว่าสวยมากเลยค่ะ ไปน้องชีวา ชีวาไปชมเมืองเมืองบาดาลลูกไป เกาะนาคเมืองบาดาล เดี๋ยวกำลังจะลงไปนะครับ ไป <laughs> นี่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 เห็นไหมนี่ เนี่ยเขียนหมดทางเข้าชมเกาะนาคเมืองบาดาล เดินระวังระวังนะลูกนะ นะครับบริเวณรอบๆนะ อู้เขาทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้นะเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับอู้สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวพ่อนายขออนุญาต มีเอฟเฟกต์ควันให้ด้วยนะครับ <laughs> โอเค ตามน้องชีวาไปก่อน โอ้โห น้องชีวาสวยไหม ชีวาคะ
ชิบามองกล้องพ่อด้วยชิบาทางนี้ลูก
ชีวา สวยไหมคะ สวยไหมคะ อู้สวยมากเลยลูก นี่น้องชีวาเดินมานี่
วางนะ
เออระวังตกน้ำด้วยนะคะ
ระวังน้ำตก
<laughs>
ไปลูกเดินขึ้นไหมขึ้นไหม
นี่น้องชีวาคะ
ชิบาขาลูกทางนี้ลูก
อู้คนเยอะมาก ชีวาต่อต่อแถวต่อแถวนี่นะลูกนะ ต่อแถวก่อน ต่อแถวก่อน
เรียกเหรียญมาเขาเหรียญมีเหรียญไหมพ่อเดี๋ยวเขาหยอดเออใส่
อ่ะ ชีวาขาอาสาธุลูกขอพรหน่อย
ขอพอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
โอเคค่ะ เอาใส่เนี่ย เห็นไหมตรงฟันเห็นไหมเขาใส่ตรงฟันเห็นไหมเอาใส่
เอาใส่
เออเอาใส่ เออเออวางเลย วางเลยค่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ โอ
ที่ว่าฝั่งนี้ด้วยลูกเนี่ย
้ เต็มเลย
เอาใส่ฝั่งนี้ด้วยไหม
ไม่ได้ ไม่ถึง
มาแม่จะจับมือมา
ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง
ได้ไหมลูก
อย่าอย่าอย่าไม่ถึง
แม่ว่าถึง
โอ้ย มันบ่ถึง
หวายไม่ถึงปะ
ขึ้นมาด้านบนสวยมากนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพน้องชีวาและก็แม่นินน้องมุกดามาฝากนะครับผม สวยมากเลยนะครับ วัดไตรสามัคคีนะครับผม โอ้สวยมากเลย น้องชีวาระวังนะ ระวังนะลูกนะ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ มีเอฟเฟกต์ควันด้วย ไปครับ เดี๋ยวจะพาดูตั้งแต่หางพญานาคนะครับ อู้ไปไปน้องชีวานำเลย เออน้องชีวาตามมา อู้สวยมาก อ่ะไปไปตามอยู่ค่ะ ตามอยู่ ไป ระวังนะคะ <laughs> โอ้ ไป สวยมากเลยนะครับ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ โอ้โห ทำบุญโยนเหรียญพระอุปคุตนะครับผม ขอให้มีโชคมีลาภขอพรกันนะครับ น้องชีวาก็ขอให้น้องชีวาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยใช่ไหมลูก ไป เดี๋ยวจะออกจาก เกาะนาคเมืองบาดาลแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อนายและน้องชีวา ก็จะขออนุญาตไปตีของใหญ่ก่อนนะครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลและขอพรให้แก่ตนเองและครอบครัวนะครับ กระต๊อบ พระอริยสงฆ์ศรีสะเกษหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนนะครับ เรือนรับรองนะครับ เป็น เป็นหุ่นนะครับ
ไปคุณยายขึ้นรถเข้าห้องน้ำยัง
เจอป้ายนี้โดนใจมากนะครับ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างก็เที่ยว อย่าไปซีเรียสกับชีวิต นี่นะครับ เชิญชมถ้ำนะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปน้องชีวาเดินเข้าไปลูก โอ้โห ข้างในสวยมาก
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าค่ะลูก
ไปกราบพระขอพรก่อนนะ
ข้างในสวยมากเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลย สวยมากเลยครับ คำบูชาหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ อิติสุขโตนะโมพุทธายะ พุทธสิทธิปูชาวันทามินะครับ สวยมากเลย อ่า น้องชีวาหยิบดอกไม้ค่ะลูก ไป โอเค ไปได้เลย ไปน้องชีวา อ่า น้องชีวาจะพาไปขอพรแล้วนะคะ ขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ โอเค
ขอพรนะ
เดี๋ยวน้องชีวารอก่อนนะคะ รอก่อนค่ะ สวยมากเลย น้องชีวาเดินไป เดินไปไว้บนบนอ่างนะลูกนะอ่าแล้วก็สาธุด้วยนะลูก อ้าวสาธุ เออ เอากราบลงสามครั้งหนึ่ง ขึ้นกราบสองกราบลงอีกสามโอเคค่ะ สาธุ สวยมากนะครับ ตกแต่งด้วยพญานาค ไปลูกปะ
พ่อนายเก็บภาพน้องชีวาแม่นินแล้วก็น้องมุกดามาฝากอีกนะครับ สวยมากเลยครับ ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก
น้องชีวา กินอะไรคะ กินอะไร เรามาจากวัดไตรสามัคคีนะครับ มากินชาบู เป็นบุฟเฟ่ชาบูนะครับ วันนี้วันนี้น้องมุกดามาด้วยนะคะ มุกดาขา น้องมุกดา มากินชาบูด้วยเนาะวันนี้เนาะ พี่ชีวากินเยอะๆนะลูกนะ ตอนนี้กำลังกินไอติมอยู่นะครับ อืม นี่เป็นเมนูของทางร้านนะครับ ชาบูไทยบ้านนะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่นะ สั่งไม่อั้นนะครับ ไม่จำกัดเวลา มีเนื้อด้วยนะครับ
แม่
มีเนื้อ มีหมู มีหมึกสด หมึกกล้วยนะครับ กุ้งขาวลูกชิ้น โอ้เยอะนะครับ
ให้หนูด้วยนะ
เต้าหู้ไข่ขึ้นช่ายนะครับ เห็ดออริจิ เยอะแยะนะครับ เยอะเยอะ น้ำจิ้มเป็นแบบสามรสนะครับ รสชาติแรกก็จะเป็นแบบไทยบ้านนะครับ พริกข้าวคั่วนะครับ ที่สองก็จะเป็นซีฟู้ดนะครับ เปรี้ยว เป็นเปรี้ยวหวานนะครับ ที่สามก็จะเป็นน้ำจิ้มชาบูนะครับผม
ไข่กินเหลือ
นี่เป็นเนื้อครับผม เนื้อ ครับ
ไม่อยากเอาข้าวโพดเอาข้าวโพดก่อนเลยอยากกินข้าวโพด
มีกุ้ง โอเคค่ะ ครับ ข้าวโพดต้มอยู่ลูก มีไข่ ข้างล่างก็จะเป็น เป็นอะไรนะ
ได้แล้ว
มีปลาหมึก มีตับนะครับ เต็มไปเลย เราก็สั่ง ก็เขียน เขียนสั่งเอา
เดี๋ยว
แม่ช้อนหนึ่ง
ไม่ไปไหน แม่ไปไหน
น้ำจิ้มไทยบ้านนะครับ อืม
แม่เรากิน หมูตาอะไรมึงคะ อะไรมึงคะ จะเอาช้อน
จ้า โอ้
หนูจะเอาช้อน
น้ำจิ้มชาบูไทยบ้าน สูตรไทยบ้านนี่คืออร่อยมากนะครับ อร่อยมากเลย
น้องก็สุดเลย
อืม อู้ กุ้งตัวโตมากเลยนะครับ เนื้อแน่นๆเลย เนื้อแน่นมาก ไป ลงเตา นี่
ช้อนมา ช้อนมา
ทำไมพ่อไม่แจกขนมให้หนูด้วยอะคะ
เออ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
อิ่มแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อนายและน้องชีวาด้วยนะครับ พ่อนายและน้องชีวาจะตั้งใจทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม